ประชุมในส่วนของเทคนิคนะคะ เมื่อวานช่วงบ่ายดัชนีก็ ลงแรงแล้วก็เร็วกว่าที่คาดไว้เยอะเลยนะคะ จากตอนแรกคิดว่าน่าจะยืนอยู่สักระดับ 1,300 ในระหว่างวัน แล้วก็ค่อยๆลงมาจนถึง 1290 นะคะ แต่ว่าตรงนี้ก็เกือบถึงแนวรับนะคะอีก 2 จุด เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้พยายามมองแนวรับระหว่างทางนะคะที่ 1280 นะคะ แต่ว่าถ้าหากว่ายังไม่สามารถมีแรงส่งให้กลับไปดีดตัว ขึ้นเหนือ EMA 10 วัน ซึ่งตอนนี้อยู่ประมาณ 1298 ได้เนี่ยก็ให้เน้นตั้งรับที่ 1270 เป็นหลักนะคะ แนวต้านวันนี้นะคะก็คือตัว EMA 10 ประมาณ 1298 นะคะ แล้วก็ถัดไปเนี่ยก็จะอยู่ที่ 1305 ค่ะ Stock View ตัวแรกนะคะจะเป็นตัวอมตะก็ดีดตัวขึ้นทะลุแนวต้านตามกรอบ downtrend line นะคะที่มีมาตั้งแต่ 2-3 เดือนก่อนได้แล้วนะคะ แล้วก็เหมือนกับพยายามจะสร้างเทรนด์ใหม่นะคะ ซึ่งก็น่าจะสามารถวิ่งขึ้นต่อไปได้นะคะ เพราะว่า MACD เนี่ยกลับมายืนเหนือ Signal Line แล้วก็ Zero Line ได้แล้วนะคะ เครื่องมือระยะสั้นก็กำลังส่งสัญญาณซื้ออยู่ด้วยนะคะ อมตะเนี่ยแนวรับจะอยู่ที่ 16.80 บาทนะคะ ต้าน 17.60 ถึง 17.80 แล้วก็ cut loss ที่ 16.60 ค่ะ ถัดมาเป็น SVI ตัวนี้เนี่ยนะคะ RSI กับ Modified Stochastic เนี่ยกลับมาให้สัญญาณซื้อพร้อมๆกันนะคะ แท่งเทียนก็เป็น bullish engulfing ที่เกิดขึ้นบนแนวรับ EMA 25 วันพอดีเลย75 วันพอดีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาส rebound ขึ้นทดสอบแนวต้านช่วงประมาณสัก3บาท96 ถึง 4 บาทได้อีกครั้งหนึ่ง แนวรับจะอยู่ที่3บาท78 แล้วก็ cut loss ที่3บาท72 สตางค์ค่ะ ถัดมาเป็น AI นะคะ ตัวนี้เนี่ยมีการทำ high ในรอบหลายปีนะคะ ไว้ที่7บาท80 แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการพักตัวนะคะ เราก็มองว่าเป็นการพักสั้นๆนะคะ เพราะว่าลักษณะของการค่อยๆชะลอลงแบบ sideway down นะคะ แล้วก็ลงมายืนบนแนวรับที่เส้น 10 วันได้แล้วนะคะ ในส่วนของเครื่องมือระยะสั้นเนี่ยก็เริ่ม ชะลอการปรับตัวลง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็น่าจะ มี rebound จากจุดนี้ได้นะคะ แนวรับก็จะอยู่ประมาณ 7 บาทนะคะ ต้าน7บาท50ถึง7บาท60 แล้วก็ cut loss ที่6บาท85 ตัวสุดท้ายจะเป็นคามาดนะคะ ตัวนี้เมื่อวานก็ขึ้นมาค่อนข้างสวยทีเดียวเลยนะคะ เป็น bullish engulfing เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ได้สัญญาณซื้อจากเครื่องมือระยะสั้นด้วยนะคะ ก็มีโอกาสทดสอบ high เดิมอีกครั้งหนึ่งนะคะ แนวต้านย่อยก็จะอยู่ที่8บาท20 แล้วก็ test high เดิมที่8บาท40 เป็นแนวต้านลำดับถัดไปนะคะ แนวรับของคามาดก็จะอยู่ที่7บาท70 แล้วก็ cut loss ที่7บาท50 ค่ะ ปิดประชุมในส่วนเทคนิคค่ะ